เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน มีการยื่นเอกสารต่อศาล คุณสามารถเห็นได้บนหน้าจอว่า YouTube ได้ตกลงจ่ายเงินเกือบ ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ เพื่อยุติคดีความกับประธานาธิบดีทรัมป์ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว อย่างน้อยก็ในภาพรวมของเรื่องราวเบื้องหลังคดีความนั้น ทันทีหลังเหตุการณ์เมื่อวันที่ หก มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีแพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์หลายแห่งที่แทบจะพร้อมกันแทบจะในวันเดียวกันนั่นเอง ได้ลบบัญชีประธานาธิบดีทรัมป์ออกจากระบบ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ YouTube ซึ่งเป็นของ Google ในเวลานั้น Twitter ยังอยู่ภายใต้การควบคุมของนายแจ็คดอร์ซี่ และยังมี Facebook ซึ่งควบคุม Instagram อยู่ด้วยเช่นกัน ดังนั้นภายในชั่วข้ามคืนบัญชีของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ถูกระงับบน สาม แพลตฟอร์มหลักเหล่านั้น ทั้งที่ผมควรจะบอกว่าเขายังดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาอยู่ แต่เพื่อเตือนความจำเกี่ยวกับเหตุผลที่ทั้ง สาม บริษัทนี้ให้ไว้สำหรับการกระทำของพวกเขาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตามข้อความอ้างอิงดังนี้ บริษัทระบุในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ว่าพวกเขาได้แบนทรัมป์เนื่องจากข้อกล่าวอ้างของเขาว่าการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ถูกขโมย ซึ่งพวกเขาอ้างว่าข้อกล่าวอ้างนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดความรุนแรงที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วันที่ หก มกราคม Twitter ระบุว่าการแบนทรัมป์จะเป็นแบบถาวร Facebook กำหนดระยะเวลาการแบนทรัมป์ไว้ สอง ปี YouTube กล่าวว่าการระงับบัญชีของเขาจะดำเนินต่อไปจนกว่าจะพิจารณาแล้วว่าความเสี่ยงของความรุนแรงจะลดลง ดังนั้นทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเดือนมกราคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากนั้น เจ็ด เดือนในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ยื่นฟ้องคดีฟ้องรวมครั้งใหญ่ต่อ สาม บริษัท ได้แก่ Twitter Facebook และ Google โดยโต้แย้งว่าบริษัทเหล่านี้ละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ หนึ่ง ของเขาและผู้อื่นเมื่อพวกเขากระทำการดังกล่าวตามข้อความอ้างอิงดังนี้ ทรัมป์และทีมงานของเขากล่าวจากที่พักของเขาในเวสต์มินสเตอร์รัฐนิวเจอร์ซีย์ว่าคดีความเหล่านี้เกี่ยวกับการปกป้องสิทธิในการพูดอย่างเสรีตามการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่ง พวกเขาโต้แย้งว่าสิทธิของเขาถูกปฏิเสธเมื่อบริษัทเทคโนโลยีใหญ่ทั้งสามแบนเขา ทรัมป์กล่าวถึงคดีความใหญ่โตนี้ว่าเป็นความก้าวหน้าที่สวยงามมากเพื่อปกป้องเสรีภาพในการพูดในสหรัฐอเมริกา คดีดังกล่าวจะถูกยื่นต่อศาลแขวงสหรัฐเขตภาคใต้ของรัฐฟลอริดา และจะขอให้ผู้พิพากษามีคำสั่งให้ยุติโดยทันที ต่อการที่บริษัทสื่อสังคมออนไลน์ถูกกล่าวหาว่ามีการจำกัดการมองเห็น การเซ็นเซอร์ การขึ้นบัญชีดำ และการยกเลิกบัญชีของบุคคล ที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองซึ่งอยู่นอกกระแสหลัก ที่น่าสนใจก็คือทนายความของทรัมป์ในคดีนี้คือคุณแพมบอนดี้ ซึ่งต่อมาเธอได้ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดแห่งสหรัฐอเมริกา ตำแหน่งที่เธอยังคงดำรงอยู่จนถึงทุกวันนี้ และนั่นอาจเป็นหนึ่งในปัจจัยร่วมกับข้อเท็จจริงที่ว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้กลับมาที่ทำเนียบขาวอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยหลายประการที่ผลักดันให้ Google ยอมตกลงยุติคดีความ นอกจากนี้อาจตั้งข้อสังเกตได้ว่าคดีฟ้องร้องแบบกลุ่มดังกล่าวยังมุ่งเป้าไปที่การคุ้มครองพื้นฐานที่บรรดาบริษัทสื่อสังคมออนไลน์เช่น Google ได้รับ นั่นคือสิทธิการคุ้มครองตามมาตรา สองร้อยสามสิบ ตามข้อความอ้างอิงดังนี้ ทรัมป์โต้แย้งว่าบริษัทสื่อสังคมออนไลน์ไม่ได้เป็นบริษัทเอกชน และอ้างถึงสิทธิความคุ้มครองตามมาตรา สองร้อยสามสิบ ที่บริษัทเหล่านี้ใช้ป้องกันตนเองจากความรับผิดชอบ พรรครีพับลิกันโต้แย้งว่ากฎของรัฐบาลกลางดังกล่าวเปิดโอกาสให้บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี สามารถเซ็นเซอร์ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองของตนได้ ขณะที่บางคนก็ก้าวไปไกลกว่านั้น โดยโต้แย้งว่าบริษัทสื่อสังคมออนไลน์ขนาดใหญ่ควรถูกกำกับดูแลในฐานะสาธารณูปโภค มาตรา สองร้อยสามสิบ แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยความเหมาะสมในการสื่อสารปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อนุญาตให้บริษัทอินเทอร์เน็ตได้รับการยกเว้นความรับผิดทางกฎหมายในภาพรวมต่อเนื้อหาที่ผู้ใช้งานเป็นผู้โพสต์ กฎหมายของรัฐบาลกลางฉบับนี้ซึ่งให้สถานะเขตปลอดภัยทางกฎหมายแก่บริษัทอินเทอร์เน็ต ยังอนุญาตให้แพลตฟอร์มสื่อสังคมออนไลน์สามารถกลั่นกรองเนื้อหาได้ โดยการลบโพสต์ที่ตัวอย่างเช่นมีความลามกอนาจารหรือฝ่าฝืนมาตรฐานของบริการเองตราบเท่าที่พวกเขากระทำโดยอ้างข้อความสุจริตใจ ดังนั้นหากรวมข้อโต้แย้งทางกฎหมายที่ทีมกฎหมายของทรัมป์ยกขึ้นในคดีนี้เข้าไปด้วย และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการตั้งคำถามต่อมาตรา สองร้อยสามสิบ ในศาล ร่วมกับข้อเท็จจริงที่ว่าทรัมป์กลับมาดำรงอำนาจอีกครั้งในการเลือกตั้งที่ผ่านมา และคงไม่แปลกใจนักที่ Google ตัดสินใจตกลงยุติคดี ในแง่ของจำนวนเงินตามเอกสารจริงของศาลซึ่งคุณสามารถเห็นบนหน้าจอ เงินจำนวน ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์จะถูกมอบให้กับประธานาธิบดีทรัมป์ในขณะที่อีก สองจุดห้า ล้านดอลลาร์จะมอบให้แก่โจทก์อีก เจ็ด รายในคดีนี้ ซึ่งรวมถึงองค์กร American Conservative Union ซึ่งเป็นองค์กรเบื้องหลังงาน ซี แพค ด้วย มีนายออสติน เฟลตเชอร์ ผู้ดำเนินรายการพอดแคสต์ Fletcher Talk ด้วย มีแฟรงค์ วาเลนไทน์ แคลรี่ วิกตอรี และนางนาโอมิ วูฟ รวมถึงคนอื่นๆอีกหลายคน แต่ที่น่าสนใจในแง่ของเงินชดเชยสำหรับประธานาธิบดีทรัมป์เอง เงินจำนวนนี้จะไม่ไปถึงเขาโดยตรง แต่จะถูกมอบให้กับองค์กรไม่แสวงหากำไรชื่อว่า Trust for the National Mall ตามข้อความอ้างอิงดังนี้ ในข้อตกลงกับ YouTube เงินจำนวน ยี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ จะถูกส่งในนามของทรัมป์ไปยัง Trust for the National Mall ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรที่มีส่วนร่วมในการสร้างห้องบอลรูมมูลค่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ที่ทำเนียบขาว สรุปข้อตกลงกับ Google จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องบอลรูมใหม่ที่กำลังก่อสร้างที่ทำเนียบขาว แต่ถ้าคุณอยากเห็นภาพจำลองว่ามันมีหน้าตาอย่างไร ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้โชว์ให้เห็นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ถ้าคุณกำลังฟังรายการอยู่แล้วมองไม่เห็นก็คือ ถ้าคุณมองที่ทำเนียบขาวจากด้านหน้าด้านซ้ายของอาคารจะมีการต่อเติมขนาดใหญ่ ซึ่งจะเป็นอาคารสไตล์คลาสสิกขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เป็นห้องบอลรูมในลักษณะคล้ายกับมาอาราโก ตามการประเมินเราน่าจะได้เห็นอาคารนั้นเปิดใช้งานภายในสิ้นวาระการดำรงตำแหน่งสมัยที่สองของทรัมป์ นอกจากนี้ผมคิดว่าควรกล่าวถึงด้วยว่าข้อตกลงยอมความระหว่าง Google กับทรัมป์ครั้งนี้ เกิดขึ้นถัดจากจดหมายที่เราพูดกันถึงตอนก่อนหน้า ซึ่งเป็นจดหมายที่ทนายของ Google ส่งถึงคณะกรรมาธิการตุลาการประจำสภาผู้แทนราษฎร และในจดหมายฉบับนั้นพวกเขายอมรับว่ารัฐบาลไบเดนกดดันให้พวกเขาเซ็นเซอร์ผู้สร้างเนื้อหาชาวอเมริกัน แม้ว่าเนื้อหานั้นจะไม่ได้ละเมิดข้อกำหนดการให้บริการก็ตาม แต่ถ้าเนื้อหานั้นขัดแย้งกับเรื่องเล่าของรัฐบาลเกี่ยวกับโควิดหรือการเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ ล่ะ เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวได้กดดัน Google ให้ลบเนื้อหาดังกล่าวและแบนผู้ใช้ ซึ่งแน่นอนว่าเราทุกคนก็ทราบดีว่ามันเกิดขึ้นมาสักระยะแล้ว แต่เมื่อต้นเดือนนี้เองที่ทนายของ Google ได้ออกจดหมายอย่างเป็นทางการยอมรับข้อเท็จจริงนั้นหลังจากผ่านมาหลายปี พวกเขายังระบุในจดหมายด้วยว่าผู้สร้างเนื้อหาที่ได้รับผลกระทบจะได้รับอนุญาตให้กลับมาใช้แพลตฟอร์มอีกครั้ง และเราต้องรอดูกันต่อไปว่าพวกเขาจะรักษาสัญญานั้นจริงหรือไม่ ในระหว่างนี้พวกเราทุกคนในประเทศสามารถตั้งตารอห้องบอลรูมใหม่ที่ทำเนียบขาว ซึ่งส่วนหนึ่งได้รับทุนจากข้อตกลงกับ Google นี้ได้ ถ้าคุณอยากอ่านรายละเอียดของข้อตกลง ผมจะแนบลิงก์ในรูปแบบ พี ดี เอฟ ไว้ให้ คุณสามารถหาลิงก์ได้ในกล่องคำอธิบายด้านล่าง ซึ่งผมขอระบุว่านั่นคือกล่องคำอธิบายเดียวกันที่อยู่ใต้ปุ่มกดถูกใจและรับสมัครข้อมูล ซึ่งทั้งสองปุ่มผมหวังว่าคุณจะสละเวลาสักครู่กดด้วย และสุดท้ายตามที่ผมได้กล่าวไว้ในตอนก่อนหน้า Epoch Times กำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการสมัครสมาชิกอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นถ้าคุณกำลังลังเลและคิดจะลองอ่าน Epoch Times บางทีคุณอาจกำลังมองหาแหล่งข่าวใหม่แต่ยังไม่รู้ว่าจะเลือกแหล่งไหน คุณอาจคิดว่าอ๋อบางทีฉันอาจจะลองอ่าน Epoch Times สักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้อาจเป็นโอกาสที่ดีแล้ว มันถูกมากจนเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อผลักดันคุณให้ตัดสินใจลองอ่าน ถ้าคุณยังลังเลอยู่ ประมาณว่าเพียงสัปดาห์ละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ เป็นระยะเวลาหนึ่งปี ดังนั้นแทบจะไม่ต้องเสียเงินเลย คุณสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อ ดังนั้นการลองจึงแทบไม่มีความเสี่ยง และพวกเขากำลังมอบของขวัญฟรีสองชิ้นเมื่อคุณสมัคร คลิกปุ่มด้านล่างนั้น ดูว่าของขวัญฟรีทั้งสองชิ้นคืออะไร ลองอ่าน Epoch Times ดู ผมมั่นใจว่าคุณจะชอบมันครับ มีเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมมากมายบนเว็บไซต์ ทั้งบทความ วิดีโอ สารคดี ชิ้นงานวิเคราะห์ และอินโฟกราฟิกที่ผลิตขึ้นทุกวัน ดังนั้นต่อไปนี้คุณจะสามารถติดตามเหตุการณ์ต่างๆได้แบบเรียลไทม์ แต่แน่นอนว่าคุณยังสามารถย้อนดูเนื้อหาย้อนหลังได้มากถึง ยี่สิบ ปี ซึ่งเต็มไปด้วยข้อมูลมากมาย ดังนั้นลองเข้าไปดูครับ ส่วนตัวผมชอบมาก แน่นอนว่าผมก็ทำงานที่นั่นด้วย ดังนั้นผมเองก็ลงเนื้อหาพิเศษเฉพาะที่นั่นด้วยเช่นกัน ใช่ลองเข้าไปดูนะครับ ผมหวังว่าคุณจะคลิกลิงก์และเข้าไปดู Epoch Times มันช่วยสนับสนุนงานของเราและยังให้คุณเข้าถึงเนื้อหายอดเยี่ยมอีกด้วย จึงเป็นสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย อีกครั้งลิงก์จะอยู่ด้านบนของกล่องคำอธิบายด้านล่าง หวังว่าคุณจะลองเข้าไปดูนะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ผมโรมันผู้ดำเนินรายการจาก Epoch Times ขอให้ทุกคนได้มีข้อมูลข่าวสารและที่สำคัญที่สุดได้มีอิสรภาพ